สวัสดีสวัสดี นี่คือลีโอวันนี้ฉันจะแนะนำระบบแท็บเล็ตที่กำหนดเองของเรา คุณจะเห็นได้ว่าเรามีแท็บเล็ต แล้วเราก็มี 1 2 3 3 ชิ้น อินเวอร์เตอร์ เรามีแบตเตอรี่ เรามีเบรกเกอร์หรือสายเคเบิลหรือการติดตั้งทั้งหมด ฉันจะแสดงให้คุณเห็นทีละขั้นตอนของการติดตั้งของเรา เออแน่นอน เราสามารถปรับแต่งตามฝาปิดของคุณได้ ใช่เพราะสถานีฐานที่แตกต่างกันสถานีพลังงานแสงอาทิตย์สถานีไฟฟ้าที่แตกต่างกัน พวกเขามีที่แตกต่างกัน พวกเขาต้องการขนาดที่แตกต่างกันแท็บเล็ตที่แตกต่างกัน และพลังงานที่แตกต่างกันความจุที่แตกต่างกันของแบตเตอรี่ เพื่อให้เราสามารถทำอะไรก็ตามที่คุณต้องการ โอเคเฮตอนนี้คุณจะเห็นว่าเรามีอินเวอร์เตอร์ 3 ตัวเพราะเรามีแท็บเล็ตแบบนี้ ดังนั้นเราจึงวางอินเวอร์เตอร์ทั้งสองด้านเป็นอินเวอร์เตอร์ทั้งสองด้าน ถ้าเรามีผู้ขับขี่เราจะใส่ 3 คน ฉันสามารถทำงานในน้ำแบบขนานได้ ดังนั้นเราเข้าใจได้ว่าทำไมไม่ละโอเคเราเห็นอันนี้ได้ที่นี่ อันนี้นี่คืออันแรกในสภาพอากาศ อันนี้เราวางลำดับที่ 2 และวินาทีจากนั้นเรามีลำดับสุดท้ายที่ 3 ที่ 3 ตามลำดับที่นี่ เรามี 3 ชิ้นในน้ำ เราวางมันไว้หมายเลข 1 2 3 แล้วคุณจะเห็นที่นี่ นี่คือประแจตัวแรกประแจตัวแรกของเบรกเกอร์อากาศ อันนี้เราใส่สิ่งนี้นี่เบรกเกอร์อากาศ เราใส่ input C อันนี้เราใช้6ไทตรีม AC สำหรับ AC input รวม ที่นี่เราสามารถเชื่อมต่อ AC ในเช่นแสงและ L9 หู N9 ที่นี่ แล้วพวกมันก็ขนานกัน เราใช้เส้นขนานที่เร็วเท่ากับชั้นล่าง ดังนั้นเมื่อเราผลักอันนี้เราจะขนานและแยก 3 ชิ้นออกจากกัน20 เมตร output 20 เมตร คุณสามารถเห็นได้ที่นี่ 20 เมตร 20 เมตร 20 เมตร 3 ชิ้น output 20 เมตร และแต่ละชิ้น เป็นอินเวอร์เตอร์อันดับ 2 กับ L และ 9 ถึงอินเวอร์เตอร์อันดับแรก และอันดับที่ 3 คืออันดับ 1 และอันดับ 2 ในอินเวอร์เตอร์น้ำอันดับ 3 นี่คือ Input AC แล้วคุณจะเห็นอันนี้ได้ นี่เป็นเบรกเกอร์อีก 63 เมตรด้วย นี่อันนี้สำหรับ Output C จากอินเวอร์เตอร์ คุณจะเห็นว่ามีอันหนึ่ง อันนี้สำหรับอินเวอร์เตอร์ Output C หมายเลข 1 Output C สำหรับอินเวอร์เตอร์หมายเลข 2 Output C สำหรับอินเวอร์เตอร์หมายเลข 3 และอันนี้เป็นทั้งหมดเพราะเราทำรถบัสขนานที่นั่นด้วย ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการ 3 หน้าหรือคุณต้องการใบหน้าเดียว Output หากคุณต้องการ Output 3 หน้า ดังนั้นอันนี้เราไม่ต้องการอันนี้ ดังนั้นอันนี้จะเป็นเฟสแรก อันนี้จะเป็นหน้า 2 อันนี้จะเป็นเฟสที่ 3 หากคุณต้องการ Output หน้าเดียวเราต้อง Output ทั้งหมดไปที่นี่ แล้วเราก็เชื่อมต่อ L ที่นี่ แล้วปลายตรงนี้สำหรับ Output เฟสเดียวด้วยกัน นี่คือ Output และนั่นคือแล้ว ช่วงที่ 2 คือสำหรับ Input แผงเซลล์แสงอาทิตย์ Input PV คุณจะเห็นว่าเรามี 3 ชุด นี่คือสำหรับหมายเลข1 Inverter หมายเลข2 Inverter หมายเลข3 Inverter และแต่ละอัน แต่ละชุดคุณจะเห็นว่าเรามีผลบวก เราสามารถเชื่อมต่อบวกได้ จากแผงน้ำที่นี่อันนี้จริง ๆ แล้วเรามีด้านใน คุณสามารถเห็นได้ ด้านในอันแรกคือสูงสุด 60 เมตร นั่นหมายความว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับแผงดินขนาดใหญ่ได้เหมือน 550 วัตต์ นี่คือการป้องกันครั้งแรก สำหรับบวกแล้วสำหรับลบเราก็มีผลไม้ แบบนี้ บวกมากที่นี่บวกลบที่นี่ และนี่คือเบรกเกอร์ 16 เมตร ดังนั้นเราจึงสามารถ DCBIAKR เราสามารถเปิด 20 หรือปิด 20 ได้ เรายังคงมี SPD SP Surge Arrestor เพื่อปกป้อง Input PV ดังนั้นแต่ละชุดการป้องกัน Input PV เรามี 2 ตัว Breaker 1 ตัวและ SPD 1 ตัวแต่ละตัวแบบนี้ โอเคนี่คือ Input PV แล้วสำหรับ Input Battery ERDC เราทำรถบัส 2 คัน รถบัสเป็นสิ่งสำคัญมากในการขนานในน้ำ ดังนั้นคุณจะได้เห็นที่นี่ฉันจะแสดงให้คุณเห็น อันนี้เป็นข้อเสีย อันนี้เป็นบวก ฉันขอโทษ นี่คือ 1 เป็นลบ อันนี้เป็นบวก เราใช้สีแดงเป็นบวก และสีเหลืองสำหรับลบ เพื่อให้คุณสามารถเห็นที่นี่ เรามี 3 สีแดง9ด้านนอกคือการเชื่อมต่ออินเวอร์เตอร์หมายเลข 1 2 อินเวอร์เตอร์หมายเลข 3 อินเวอร์เตอร์สำหรับลบอันดับ 1 ในน้ำด้วย หมายเลข 2 ในน้ำหมายเลข 3 ในน้ำ แล้วสำหรับอันนี้ นี่คือเพื่อเชื่อมต่อเบรกเกอร์ระหว่างบวก เฮ้เฮ้เบรกเกอร์บวกของแบตเตอรี่ลิเธียมเพื่อให้เรามีสายเคเบิลที่ใหญ่กว่าและแข็งแกร่งขึ้นที่นี่ นั่นหมายความว่าอันนี้ เราเชื่อมต่อสายเคเบิลกับแบตเตอรี่ลิเธียมที่เป็นบวก นี่คือเซม เราเชื่อมต่อสายลบกับแบตเตอรี่จากนั้นคุณจะเห็นว่าเรามีฟิวส์ที่นี่นี่คือสายเคเบิลจากแบตเตอรี่สายเคเบิลทั้งหมดจากแบตเตอรี่ เรามีฟิวส์เพื่อป้องกัน2เท่า นี่คือฟิวส์จากเชิงลบจากบวก เรายังมีการแช่แข็งจากสายเคเบิลด้วย สายไฟของนิลทีและแบตเตอรี่